สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะมาพบพ้อกับช่องของบ่าวนิล ลงพุง channel นะครับเนาะคือเก่านะครับเนาะพี่น้อง นะครับมื้อนี้บ่าวนิลจะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ลาบงัวพี่น้อง ลาบงัวแซ่บๆนะครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับเนาะ พี่ปานาสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะเคยกินบ่เคยกินครับคอมเมนต์ได้นะครับเนาะ ขอโทษขออภัยนะครับด้วยกับพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นบ่ทานดิบนะครับพี่น้องลาบงัวครับพี่น้อง ฝักมุนๆนะครับเนาะแซ่บๆนะครับน้ำบ่าวนิล ลงพุงนะครับเนาะ มาพี่น้องบ่อะไรใหญ่ห้างครับ มาแซ่บๆน้ำบ่าวนิล ลงพุงนะพี่น้อง โอ้เป็นไงครับปวด ฝักมุนพี่น้อง มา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  เห็นพี่น้องขี้เพียครับ ขี้เพียครับพี่น้องลงแก้วครับ ใส่ขี้เพียลงแก้วแซ่บๆพี่น้อง เหีดครับเหีดเหีดเหีด <laughs> ทั้งหลาบทั้งจูพี่น้องเอ้ยเป็นไงครับ เนี่ย แก้วแก้วพี่น้องหน้าตาสีสันครับ อืมเป็นไงครับมามามาพี่น้องแซ่บๆครับ แก้วเพียพี่น้อง นี่ครับเนื้อเห่านะครับ ดูแซ่บๆพี่น้อง อู้เป็นไงครับ ดูแก้วพี่น้อง จุแซ่บๆ แซ่บครับพี่น้อง
บัดโดค่ะ เปล่า มึงไง โอ้ เปล่าได้ไง ทำ
เกียกตมพี่น้องค่อยหน่อยเกียกตม
ไปหน่อย
อืม
ตัวไหนเป็นไง ไป หลับว่าเขา แม่แม่ซ้ำไม่ถือไว้แล้วเนี่ย
อืม
ยังไม่แปลงดีละ เสียเอาเนาะ ไอ้ที่จูจ้างที่จู
แซ่บครับพี่น้องมามา